ดูดวงชาวราศีกันย์ครับไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงครับดวงนี้นะครับถึงตามไม่เลิกเขาเรียกว่าตามอิจฉากลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง judgment เจ้ากรรมนายเวรนะครับผมเข้ามาตามถึงตามกลั่นแกล้งตามยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาก่อนอื่น แล้วหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูพังพินาศครับผมเป็นความเชื่อนะจ๊ะไพรีพินาศพระเก่านะจ๊ะ ศัตรูพังพินาศลองไปหาข้อมูลดูก่อนนะ ครับผมให้พบคู่กับพระปางสะดุ้งมารผมเหรียญพระปางสะดุ้งมารครับผมซ้ายมือท่านจะจับที่เข่าขวาเป็นสมาธิครับถ้าที่บ้านมีครับส่วนมากจะมีกันเรามีก็ใช้ของท่านก็ได้ แต่ถ้าไม่มี250บาทนะจ๊ะซื้อกับหมอซัน พระเก่านะจ๊ะ250บาททักไลน์มา sunny4289ครับผมถ้าทางด้านเรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอาจารย์ หมอซันแนะนำให้ทบนี่เลยเหรียญตาหิน เพิ่งอ่านจน ตาหินช้างครับพ่อตาหินท้าพ่อตาหินช้าง นะผมเขาว่าไปไหว้กันแล้วได้โชคลาภกันครับผมเราก็บอกพบเหรียญนี้สิ ครับผมเหรียญปี13นะด้านหลังเป็นพ่อแก่นะ250บาทส่งฟรีครับผมทักไลน์มา sunny4289นะจ๊ะครับใครสะกดไม่เป็น sunny4289นะครับผมใต้คอมเมนต์มี ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงนะครับผมเทวดาดลบันดาลเขาเรียกว่าดลบันดาลให้เจอได้พบได้เจอกับคนคนนี้ เจ้ากรรมนายเวรคนคนนี้ตามล้างตามผลาญตามไม่เลิกเรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะเอาให้เป็นเรื่อง ครับผมเรื่องราวต่างๆตามล้างตามผลาญตามลื้อครับผมจะเอาเรื่องให้ได้ ครับผมคนอะไรก็ไม่รู้ ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันก็แปลว่าดวงเนี้ยดวงดี เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตามล้างตามผลาญชาติที่แล้วคงไปทำอะไรให้แต่ว่าไม่ใช่ไปทางด้านไม่ดีตกตำแหน่งที่ดีเราไปช่วยเหลือพ่อปรับปรุงแก้ไขแต่ว่าเขาตามล้างตามผลาญเอง ครับผมโชคชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเดอะสตาร์เทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลย เลิกคบไม่เอาไม่คบคนแบบนี้ไม่คบ ครับผม The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย ครับผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองนั่งอยู่เฉยๆก็ได้รับโอกาสทองสิ่งดีๆก็เปรียบเสมือนธุรกิจการงานการเงินที่ใครบางคนเข้ามาส่งมอบให้แก่ท่าน ครับผมใครบางคนเข้ามาส่งมอบท่านก็รับเอาไว้ครับอย่าปฏิเสธ นะครับจิตใจที่อ่อนโยนการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ออกเดินทางจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะเข้ามาประเดประดัง แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมเพื่อนเก่าเข้ามาบอกเก่าเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ราชสีห์มานอนซบตักมีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้มันหมุนเวียน เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอไม่ได้ในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหายประเพณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถือดาบนั่งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น แต่ผมการที่ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่ง3ถ้วยเขาเรียกว่าไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าผ่า The Tower เปี้ยง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับทุกสิ่งทุกอย่างในพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาเทพเทวดาโอนเงินมาให้ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นในสังเกตในดวงชะตาว่าดวงชะตามันตกตำแหน่งดวงชะตาที่ดีเมื่อไหร่ครับผมนั่นแหละถึงเวลา มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จแต่หายพิเชษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขต่อแต่นี้ไปขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดามีเงินแสนล้านจักรวาล ครับผมพลังบวกไว้ก่อนนะจ๊ะแสนล้านจักรวาลเลยนะ ครับผมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาในการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ให้ท่านมองการไกลเพราะว่าดวงนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำเลิศผมมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านยกย้ายถิ่นฐานและดวงชะตาจะเปิดครับวางแบบแผนดีๆถ้าท่านคิดว่าถูกต้องแล้วก็ทำถ้าไม่ถูกต้องก็อย่าเพิ่งทำครับผมแต่ว่าให้มองการไกลถึงอนาคตแบบตรงไหนดีก็ไปทำที่นั่นตำแหน่งที่ดีของท่านอยู่ตรงไหนล่ะ The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้จะได้รับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งที่ดีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามา The World บังเกิดส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย เอาท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับผม1คำถาม200บาทนะหมอซันส่งคลิปตอบให้นะจ๊ะ4คำถามแถม1โปรโมชั่น หมอดูก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะจ๊ะ แข่งขันนะจ๊ะครับ4คำถามแถม1นะครับผม800บาทนะครับผมคำถามมา200นะ ลดไป200ครับ4คำถามแถม1นะครับ ส่งคลิปตอบให้นะจ๊ะคลิปส่วนตัวนะจ๊ะไม่มีลงนะจ๊ะบางคนถามบ่อยมากเลยลงว่าอาจารย์จะไม่จะลงได้ยังไงอาจารย์จะลงได้ยังไงลงไปเสร็จเลยนะเนี่ย ไม่ได้มันเป็นคลิปส่วนตัวนะครับส่งให้กับท่าน นะครับผมขอให้ท่านจำชื่นรับลื่นเป็นไปได้ด้วยทักไลน์มา sunny4289 ครับขอให้ท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ